มาเกี่ยวก้อยหน่อย เกี่ยวก้อยทำไมเหรอ เราสัญญากันเหรอ โอเค อย่าลืมเล่น อย่าลืมเล่นให้สมวัยเด็ก หล่อทุกคน หนูแบบว่าไม่ได้เล่นอะไรสมวัยสมวัยสมวัยคืออะไรก่อนทุกคน สมวัยวัยหนูคือต้องทำอะไรทุกคน วัยสิบสามหนูต้องทำอะไรทุกคน เด็กสิบสามที่ไม่ใช่ที่ไม่ใช่หนูเขาทำอะไรกันทุกคน บอกหนูหน่อยได้ไหม คือหนูก็ไม่ได้ค่อยไม่ได้ค่อยได้เจอเพื่อนๆที่แบบว่าอายุสิบสามมานานแล้วเหมือนกันนะ แบบว่า เพราะว่าในออนไลน์ก็เลยแบบไม่รู้เพื่อนๆเขาทำอะไรกันอะก็แต่ที่เห็นบ่อยๆเพื่อนก็จะแบบส่วนใหญ่ก็ตั้งใจเรียนแล้วก็จริงจังกับการเรียนมาก ดีดลูกแก้ว ไม่ใช่แหละ ไม่ใช่แหละ เล่นบาร์บี้ บาร์บี้ ใช่หรอ ไม่มั้ง บ้านดินน้ำมัน <laughs> ตอนนั้นพี่ก่อปัญหาในโรงเรียน <gasps> เก่งมากค่ะ เราเล่นเราเล่น สิบสามฉันนั่งร้านเกม โอ้โห อยากมีประสบการณ์เล่นในนั่งในร้านเกมบ้างอะเอาตอนสิบสามนั่งเล่น อาร์ โอ วี ค่ะ ก็คือตอนนี้เลยวะ